โครงการค่ายเยาวชนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนับเป็นกิจกรรมน้ำดีเพื่อเยาวชนอีกโครงการหนึ่งที่มุ่งหวังจะให้เยาวชนทั้งที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทของคณะจิตรกรรมสาขาประติมากรรมภาพพิมพ์และสื่อผสมจากทุกสถาบันของไทยได้มีโอกาสพัฒนาทักษะฝีมือด้านงานศิลปะร่วมสมัยเพื่อก้าวไปสู่การเป็นศิลปินอาชีพต่อไปในอนาคต
เมล็ดพันธุ์ศิลปะมันสำคัญมาก ถ้ามันได้รับแนวคิดที่ดีจากการเริ่มต้นเนี่ยเมล็ดมันจะงาม มันจะงอกงาม การให้โอกาสคนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญ เรามีโอกาสให้เขา เขาก็มีโอกาสให้คนอื่น ตรงเนี้ยประเทศเราก็คงจะไปได้ไกล
คณะกรรมการคัดเลือกของโครงการซึ่งประกอบไปด้วยศิลปินแห่งชาติและคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศิลปะจากสถาบันการศึกษาทั่วทุกภาคของประเทศต่างก็มีแนวคิดที่จะขยับขยายการเปิดรับเยาวชนจากสาขาวิชาที่มีอยู่เดิมให้ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนสาขาใหม่ๆได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการแต่ก็ยังติดปัญหาในเรื่องของวิธีและระยะเวลาของการสร้างสรรค์ผลงานที่อาจจะไม่สามารถทำให้เสร็จสิ้นลงได้ทันตามกำหนด
เราก็อยากได้เยาวชนที่มีความคิดแปลกใหม่ แต่ต้องเป็นศิลปะที่เขาต้องมาทำสดได้ไง อย่างพวกงานดีไซน์พวกงาน installation ก็ทำได้ ถ้ามัน apply มาเรื่องไอเดียให้มากๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำ เพราะเราก็ไม่จำกัดอุปกรณ์ต่างๆ จะเอาคอมพิวเตอร์มาเอาอะไรมาผสมผสานก็อยู่ในสื่อผสม คือเรา open เต็มที่ เพราะเราไม่อยากจะตีกรอบว่าต้องเป็นงานอย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้มีอะไรแปลกๆมา เราก็ดูดูอันนี้ด้วย
แต่ก็ใช่ว่าแนวคิดของการขยายโอกาสให้กับสาขาวิชาศิลปะแนวใหม่อย่างงาน Mixed Media หรือ Digital Art จะไม่ได้รับการตอบสนองจากคณะกรรมการ เพราะในการจัดโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งนับเป็นค่ายเยาวชนรุ่นที่สี่ ก็ได้มีนักศึกษาที่ใช้การสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคนิควิธีทั้งสองแบบนี้ สามารถผ่านการคัดเลือกมาเข้าร่วมกับโครงการนี้ได้สำเร็จเป็นปีแรกและยังก้าวข้ามข้อจำกัดในเรื่องของเวลาสำหรับการสร้างสรรค์ผลงาน โดยสามารถทำผลงานเสร็จพร้อมจัดแสดงงานทันตามกำหนดอีกด้วย
เป็นเทคนิคการนำเสนอโดยใช้วิดีโอและการจัดวาง เป็นเรื่องของการทำงานบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งในชีวิตประจำวันนะคะ โดยใช้กล้องวิดีโอบันทึก ฉายผ่านวัตถุว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่
เป็นงาน digital art ครับ ใช้เทคนิคการตัดกระดาษ แล้วก็ซ้อนเป็น layer ครับทำให้เกิดมิติของเส้นครับ ให้มันลึกเข้าไปครับ เป็นการบันทึกความทรงจำในวัยเด็กในช่วงที่ผมได้มาค่ายครับ
หรือแม้แต่งานทางด้านภาพพิมพ์ ซึ่งมีองค์ประกอบในการทำงานที่ยุ่งยากซับซ้อน และใช้ระยะเวลาในการทำงานมากกว่าศิลปะแขนงอื่นๆ แต่น้องๆเยาวชนหลายคนที่มาเข้าร่วมโครงการในปีนี้ ก็สามารถดัดแปลงวิธีการสร้างงาน และลดขั้นตอนการทำงานลง จนสามารถอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของโครงการได้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งยังไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบ เมื่อเทียบกับงานที่สร้างด้วยเทคนิควิธีการทางศิลปะอื่นๆด้วย
งานภาพพิมพ์นี่มันมีมากมายหลากหลายกระบวนการนะครับแต่ในส่วนที่ผมทำในเรื่องของเทคนิควูดคัตภาพพิมพ์นี่มันสามารถที่จะรับบิ้งด้วยการพิมพ์มือนอกสถานที่ได้ครับ
การเตรียมตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างภาพพิมพ์ก็เห็นใจว่ามันเราไม่มีแท่น แต่ถ้าเราจะพิมพ์มาบางส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วมาประกอบกันเป็นสื่อผสมเนี่ย อันนี้ก็คงจะช่วยได้ หรือใครจะมาทำ woodcut สดๆ หรือพิมพ์ etching บางส่วนมาประกอบอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ หรือจะพิมพ์ lithograph มา แล้วมาทำ woodcut มาผสมกันอย่างเงี้ยแล้วก็มาแปะบนแผ่น อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดี
สำหรับโครงการในปีต่อๆไป เราอาจจะได้เห็นน้องๆเยาวชนจากภาควิชาศิลปะสาขาใหม่ๆ ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อพิสูจน์ฝีมือกันในบ้านดำนางแล จังหวัดเชียงราย ของท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีแห่งนี้บ้าง เพราะงานศิลปะในโลกทุกวันนี้ มันได้ก้าวออกไปจากเฟรมผ้าใบไกลมากแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนจะตรงกับความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ทุกฝ่าย ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้แก่นักศึกษาศิลปะของไทยทุกคนอย่างเท่าเทียม